F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ คุณอยู่กับอ้อมนะคะกับ บี เอฟ เอ็ม ค่ะสี่โมงเย็นกับอีก ยี่สิบ นาทีของวันนี้นะคะวันที่หลายๆคนอาจจะบอกว่า อุ๊ย เริ่มมีอาการแล้วค่ะพี่ อากาศสวิงจริงๆนะคะ ปกตินี่ก็ไม่ได้เป็นภูมิแพ้เลยแต่วันนี้มันเริ่มเป็นไข้และปวดเมื่อยตามตัวยังกินยาก็ไม่ได้เพราะเพิ่งกินกาแฟไปอ่ะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะตอนนี้บางทีเราไม่มีใครอยากป่วยหรอกค่ะใครจะไปอยากป่วยถูกปะเพราะป่วยแล้วมันก็อึดอัดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแต่ตัวนี้มันมีตัวช่วยเยอะนะคะก็คือเรามีโอกาสเทสได้ก่อนว่าเออเรามีโอกาสจะเป็นโควิดไหมเรามีโอกาสจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าไอ้แท่งๆที่ตรวจเดี๋ยวนี้มันก็มีตั้งหลายช่องถูกไหมฮะแล้วเราก็คือเราตามหาขีดเดียวถูกป่ะคุณผู้ฟังพอเราไม่ได้ตรวจนานๆมีเบอร์เหมือนกันนะเอ๊ะเราตามหากี่ขีดวะสองหรือหนึ่ง หนึ่งสิเนาะถ้าสองแปลว่าเราจะต้องตามต่อที่โรงพยาบาลและอันนั้นขอให้คุณผู้ฟังปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะบางทีอาจจะเป็นการนอนที่อาจจะไม่พอหรือบางทีเป็นเรื่องของสภาพอากาศจริง อันนี้ก็ต้องระมัดระวังและไม่ใช่มีแต่คุณที่ต้องระวังค่ะน้องแมวที่คุณเลี้ยงไว้เขาก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะสภาพอากาศตัวเรายังเท่านี้ เขาว่าตัวก็เป๊กเดียวก็ต้องระวังนะคะก็ระวังแล้วการระวังอันนั้นคือถ้าป่วยก็ต้องพาไปหาหมอซึ่งอันนี้ก็ต้องทราบเหมือนกันว่านี่ก็ตามอยู่ไงบางบ้านพาแมวไปหาหมอพาหมาไปหาหมอนี่แบบ ใช้เงินเยอะๆก็เหมือนคนละค่ะเวลาช่วงรักษามันก็เป็นช่วงที่ไม่ได้ง่ายเพราะฉะนั้นการดูแลการป้องกันไว้ก่อนน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะคะเริ่มต้นเลยสำหรับหลายๆคนถ้าเจ้าเหมียวที่บ้านสำหรับคุณเขาไม่ใช่สัตว์เลี้ยงธรรมดา เปรียบเสมือนครอบครัวเปรียบเสมือนเพื่อนเป็นความสุขในทุกๆวันเพราะเราคือทาส <laughs> เพราะเขาคือเทพอย่างนั้นเลยยิ่งเราเห็นเขาสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยกินแซ่บตัวแน่นขนสวยเราก็ยิ่งมีความสุขต้องนี่เลยค่ะคุณผู้ฟังมีโอโกสูตรที่ใช่ของเจ้าเหมียวตอบโจทย์ครบถ้วนด้วยคุณค่าทางโภชนาการและ มีสูตรสำหรับน้องเหมียวไม่ว่าจะเป็น แมวเลี้ยงในบ้านที่เน้นเรื่องลดกลิ่นมูลสูตร Fit and Firm เน้นดูแลน้องเหมียวให้สมส่วนสูตรแมวเปอร์เซียหรือจะแมวขนยาวเน้นให้ขนสวยและป้องกันก้อนขนอุดตันและสูตรลูกแมวเน้นการพัฒนาการทางร่างกายและสมองให้แมวเด็กหรือจะเป็นสูตร grain free ไม่มีธัญพืชและกลูเตนอย่าง Miyoko Selection Grain Free ก็มีนะคะเพราะสุขภาพดีของน้องแมวเริ่มต้นจากอาหารที่ใช่อย่าลืมไปตุนอาหารแมวมีโอโกกันได้นะคะที่ pet shop ใกล้บ้านห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าทางออนไลน์นะคะคุณสามารถเข้าไปได้เลยตั้งแต่ตอนนี้จะแวะไปตอนไหนก็ได้ เพราะแมวไม่ใช่เป็นแค่แมวค่ะคุณผู้ฟังสำหรับอ้อมเอาจริงอ้อมก็ตามดูแมวของอ้อมไปเรื่อยอืม มันน่าเอ็นดูนะวันดีคืนดีอ้อมก็เห็นคลิปแมวค่อยๆเดิน พยายามจะเดินไประดับเดียวกับเต่าเออดีไม่โดนเต่าหันไปงับ นี่วันๆเนี่ยอ้อมก็ดูอาหารแมวอาหารสัตว์ไปเรื่อยแต่คุณผู้ฟังคะถ้าคุณผู้ฟังจะส่งอาหารมาให้อ้อมไม่ต้องส่งอาหารแมวอาหารหมานะคะอ้อมไม่ได้กินอ้อมยังคงกินอาหารคนอยู่ถึงอ้อมจะมีความอ่านแล้วแซบไปด้วยกับอาหารแมวนะคะแต่อ้อมกินอาหารคนโดยเฉพาะขนมเนี่ยกินถึงแม้คุณหมอจะไม่ชอบให้เรากินขนมมากมายถ้าถามคุณผู้ฟัง ว่าสำหรับคุณขนมไทยนะพี่อ้านขนมไทยนะ ไม่เอาขนมฝรั่งนะ ขนมไทยถ้าพูดถึงขนมไทยหนึ่งในใจคุณ โอ้โหถ้าอันเดียวเนี่ยเราก็เลือกยากป่ะ เนี่ยเรามันก็คนเลือกเยอะอะ สามอันก็ได้อะถ้าอันเดียวเลือกยากสามขนมไทยในใจคุณคุณคิดว่า อะไรบ้างหรออันนี้อยากรู้ในส่วนตัวเพราะเมื่อวานอะ เพิ่งสั่งขนมน้ำดอกไม้อะจริงๆเป็นคนชอบขนมน้ำดอกไม้แต่เดี๋ยวนี้ทำไมขนมน้ำดอกไม้มันไม่หอมอะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น เริ่มเจ็บ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus และ Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ไกล ส่งให้ถึงมือ
เท่ากับ ต้องบอกว่าคืนนี้นะคะเราจะเจอกันนะคะคุณผู้ฟังกับคนที่จะมาเล่าเรื่องของเราจากคืนพุธมุดผ้าห่มคุณต้นกล้านะคะกับอังคารคลุมโปงคืนนี้สองทุ่มถึงสี่ทุ่มเวลาฟังนะคะคุณผู้ฟังก็ฟังแบบมีวิจารณญาณนะว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันอืมเล่ามาแบบน่าจะเคยเจอหรือเล่ามาแบบต่อต่อทอดทอดกันมาอีกทีหนึ่งอ้าวเราฟังกันไปฟังเพื่อความบันเทิงค่ะคุณผู้ฟังเราไม่ต้องถึงขั้นฟังแล้วไปจำแนกว่าผีมีกี่ประเภทอันนั้นดูจะเหนื่อยนะคะติดตามมาได้สองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับเผ็ดเต็มขวดซี้ดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียวอย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอช็อปสินค้าตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือได้ที่เว็บหรือแอป Thailand Postmart และไปรษณีย์ทั่วประเทศค่ะ
อังคารคลุมโปง X
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร
ร่วม turn pro โดย match คนที่ใช่ match งานที่ชอบด้วย เอ ไอ จาก JobsDB by Seek และอาหารแมว เนโก
มือมือของเรา นางแบบมือคุณผู้ฟังอ้อมเชื่อว่าหลายๆคนเคยได้ยินนะคะ Hand Talent หรือว่า Hand Model นะคะก็คืออีกอาชีพหนึ่งนะคะที่มีส่วนที่จะทำให้ภาพยนตร์โฆษณาหรือการโฆษณามันน่าสนใจขึ้นอีกแบบหนึ่งมือสวยจนสร้างรายได้หลักหมื่นเพียงแค่คุณใช้มือของคุณเองไม่ต้องจับปากกาไม่ต้องจับเมาส์แต่ไม่รู้ต้องจับอะไรไม่ได้ระบุว่าต้องจับไอ้พวกนี้แต่อาจจะต้องจับก็ได้ถ้ากล้องมันหันไปจับตรงนั้นของคุณน่ะมือเนี่ยที่มันต้องสัมผัสกับของสัมผัสกับ product มือเนี่ยแหละค่ะสวยๆก็ทำงานได้เฮ้ เขาทำอะไรเมื่อคืนนี้เขาคุยกันค่ะคุณผู้ฟังติดตามกันนะคะกับใต้โต๊ะทำงานเราจะมี guest ของเรามานั่งอยู่ตรงนี้โปรของเรามานั่งอยู่ตรงนี้ทุกวันจันทร์ช่วงเวลาสองทุ่มถึงสี่ทุ่ม match คนที่ใช่ match งานที่ชอบด้วย เอ ไอ จาก Jobs ดี บี by Seek อร่อยถูกใจแมวต้อง เนโกะค่ะ
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร